นี่ โอ้เป็นทหาร
มาจากทหาร
เส้นเล็กนะคะเส้นเล็กผักด้วยใช่ไหมลูกผักเอานิดๆใช่ไหม
เอาผักหลายๆเส้นน้อยๆแม่
เอาเส้นน้อย
แต่ว่าไม่โรยหอม
จ้า
อาฮัม
ผักเยอะ
ไม่ต้องเยอะหรอกคนกินไม่เยอะหรอก เพราะบ้านเพราะว่าพูดน้อยๆหุ่นน้อยๆนึงเนาะ
เอาเส้นนิดเดียว
เอาน้ำมันล่ะตอนนั้นเห็นบอลล่ะ เห็นไหมล่ะ น้ำตกด้วย เฮ็ดไปเรื่อยๆนะลูกเนาะ จ้า อัน เพิ่นอันเอียงก็ตั้งมาจากขอนแก่นเลยเนาะ ตั้งบินตรงเลยแม่นบ่ลูก
เดินทางมาจากขอนแก่น
เออ บินตรงมาเลยนะคะ
เกือบ100 โลนะ90 กว่าโลนะแม่
เอียงก็
ถ้าเป็นเก่งเก่งไม่มากินหรอกกินขอนแก่นดีกว่า
ขอนแก่นกับมาหลายอยู่เลยล่ะ
อ๋อเออขอนแก่นมาเยอะขอนแก่นมาเยอะ
จ้า
ถ้ามันเยอะก็
ไม่เยอะหรอกค่ะพอดี
ต้องมาพิสูจน์เนาะ
เออ เพิ่น ยังไม่เห็นแม่สิดอก เพิ่นยังไม่เห็นนั่น ความผู้หายของแม่สิดอก มื้อเช้านี้ ลูกสาวที่มาส่งยาโรงพยาบาลก็ว่า
เออ
อยากมาดูแม่มันตลกดีสันว่า ลูกสาวเพิ่นส่งยามื้อเช้านี้ มันเผ็ดไหมลูก ฮะ ไม่เผ็ดเออดีมากค่ะ กลัวเธอเผ็ดน่ะ
อืมอ่ะโชว์เว็บปากด้วย เออ
มาปรุงที่นี่นะคะลูก ก็เจอแบบน้ำข้นๆนะคะ ไม่
ชิมก่อนนะครับ
ชิมก่อนนะคะมันออกจะหวานแล้วนะคะลูก ถ้าบ่หวานกับเทน้ำตาลใส่เบิดคือเกา
นี่ยังก่อนนี่ยังก่อนสีแดงวะสีแดงวะ
เออ
สีแดงอะไรอ่ะ
มันเป็นสีแดงหรือสีน้ำตาล
มันดำหรือมันแดงล่ะลูก
แม่ มันดำอยู่แม่เขาบ่กินเขาบ่หูดอก
นั่นมันดำ เออเห็นบอเห็นบอ
ตา
เออในกล้องมันแดง
เออเขาว่าตั้งแต่นั้นน้ำตกแม่แดงน่ะ
จำ
นั่น มันเป็นอะไรลูก
อร่อยที่สุด
ฮัมบัตเตฮัน เห็นบอนั่น มีแต่คนวางสิได้เก่งไม่กินเพิ่นไม่ได้ปรุงยาได้ใส่น้ำส้มกับพ่อเนาะ
เออ เดี๋ยวข้าวผัด
เหลือข้าวผัดนะคะสามนางก็ได้ลูกเดี๋ยวข้าวผัดให้เพิ่นก็นั่นล่ะ
อย่างลูกสร้างอย่าง
โอ๊ย ข้าวผัดอันนี้กับ ทุกกบ้านแม่นบ่ โอ้ เดี๋ยวข้าวผัดให้เพิ่นก่อนเด้อข้าวผัดหนึ่งจานนะคะ เห็นบ่เพิ่นกินเพิ่นบ่ได้ปรุงยากเด้เห็นบ่
อืม
ขนาดเพิ่นมาแต่ขอนแก่นเพิ่นอืมฮัม อันนี้ปรุงเลยนะคะ
อ่ะปรุงเลยปรุงในชามเลยนะครับ
เออ ไปเรื่อยๆนะคะ
หาอะไร
รสดีเอารสดีไหมเนี่ย จ้า ก็เลยบ่เก๋เนาะ ก็สิเอาใส่เบิดถุงจริงจะเป็น
ออนบอกว่า เอ็มออนอยากมาด้วยมูอยากมานะแม่แต่ว่า
ตี
นางไปเฮ็ดงานอยู่ศาลมื้อนี้
ตี
มานี่นางได้บอกว่าซื้อมาฝากแม่
อ่าฮ่าฮ่า ซื้อไปฝากไว้ตีมันไก่มันก็สิไก่ตัวเนาะ
เพื่อสิได้กินเนาะ
จ้า
มันก็บ่คือมากินเองเนาะมันมาอัดมาไม่อัดทำรส
แม่นบ่ต้องซื้อไปฝากดอกจ้ามันสิเสียรสชาติ ผัดสิว่าบ่แซ่บอีกฮัม อันมือลุ้นจะจังมากิน คันบ่หวานมันก็เปลี่ยนน้ำตาลคือก็ไม่ลูก
ถ้าเขากินแกจะไม่ทฤษฎีนี้ถูกต้อง
อือหือ เห็นไหมถ้าประเด็นว่าหวานนี่ตักน้ำตาลใส่แต่พื้นแต่พื้นอยู่ เห็นบ่น่ะ มันต้องเปรี้ยวหวานนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออก๋วยเตี๋ยวต้องเปรี้ยวหวานนะคะมันจะสิอร่อยก๋วยเตี๋ยวเค็มสมมันบ่แซ่บหรอกค่ะ อันนี้
มันต้องหวานหวาน
ใช่มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะขนาดว่านะขนาดว่าน้ำซุปเฮาหวานแล้วยังไม่ใส่น้ำตาลแต่พื้นแต่พื้นนั่นเห็นบ่
เออ ค่ะไปเลยครับเนี่ย
มันต้องออกเปรี้ยวหวานนะคะมันจะอร่อยค่ะ
เออ อร่อยก็อร่อย
เอออร่อย เฮาก็เฮ็ดให้มันอร่อยแหล้วเนาะ เฮ็ดบ่อร่อยบ่กล้าเฮ็ดขายเด้อนะลูก
อร่อยมาก
จ้าเพราะว่าแม่เคยไปกินแล้ว แม่เคยไปกินหม่องอื่นแล้วค่ะ ทำท่าอร่อยซื่อๆมากินจืดค่ะ ทำท่าให้มันอร่อยอ่ะ
อันแซ่บอีหลีว่าทั้งทาง
ตัวอี ไม่แม่เคยไปกินที่อื่นไงทำท่าทำทางให้มันอร่อยไง
บ่ได้แม่ว่าแซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บเลย
<laughs> ตำระเบิดโอ๊ย
คืออย่างคืออย่าง เข้าใจร้าย
เอาความพอใจเนาะ
ความ
ความดีใจเนาะ
ความดีใจของแม่
เออ ค่ะก็มีคนว่ามันแสบมันก็ดีใจหั่นล่ะ เฮาก็บ่ได้บังคับเพิ่นว่าเนาะ ไอ้เนาะแอนนาอลิสา สวยเหมือนแอนนาเลยนะ แอนนาเป็น
นี่นี่ทำท่าเหมือนให้อร่อยหน่อยนี่นี่นี่ นี่
ก็เฮ็ดไทยเฮ็ดทางมันอร่อยนะแต่มันก็อร่อยจริงๆนะ
เอออร่อยจริง
เราต้องผัดเครื่องให้มันแห้งก่อนนะคะอันนี้ก็คือไม่ได้บอกใครดอก พอบอกไปมันก็ คนละสูตรที่จะถนัดใครถนัดมันแต่ว่าของแม่เนี่ยก็ต้องคั่วให้มันไหม้ก่อน ให้มันออกกลิ่นหอมๆกระทะก่อนนะคะกระซางพูดเลยสิว่า ต้องปิดไฟก่อนแล้วก็คนเลค่ะไม่ค่ะอันนี้เผาอย่างเดียวเลยค่ะ เผาอย่างเดียวแล้วมันจะได้กลิ่นหอมนะคะถ้าสมมติว่านี่คนบอกว่า ให้ดับเตาแก๊สเลยช่วงเนี้ยมันแล้วแต่สูตรถ้าดับเตาแก๊สน่ะ เม็ดข้าว มันจะไม่แห้ง นะคะเขาบอกว่าให้ดับเตาแก๊สเลยถ้าไฟอ่อนๆก็ได้ไม่อ่อนค่ะเผาอย่างเดียวค่ะ สูตรของแม่ไม่ดับไฟนะคะเผาอย่างเดียวเลยค่ะแต้มันลงไปเลยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเม็ดมันจะช้ำ <laughs> เม็ดมันจะขาดไปเลยมันบ่ขาดหรอกค่ะ เม็ดข้าวมันไม่ขาดง่ายๆหรอกค่ะ ดูแม่สิตักเอาตักเอาเลย เอาไม่ได้ไหมซอยแตงให้แม่ ซอยแตงให้หน่อยแล้วก็ล้างซอยให้ด้วยนะคะ เนี่ย มันแห้งมันหอมนะกิ่ง เนี่ยมันได้แล้วเนี่ย มันออกจะล้วนเนี่ย มันออกจะล้วนซุยนะคะ
เออร่อนซุย
เห็นไหมมันล้วนซุยนะเนี่ย นั่นเห็นปะ ไม่ต้องไป ปานีมันค่ะทังมันลงไปแล้วค่ะเห็นไหม เวลาข้าวนะมันแตกออกจากกันมันจะสวยนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะเพราะว่าสูตรแม่เป็นอย่างนี้นะคะ อันแม่เบิ้งในคลิปหรอกว่า ให้ดับไฟไปเลยให้อ่อนไฟไปเลยไม่ต้องอ่อนค่ะ เผามันเลยค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นเม็ดสวยมาก
จ้า
มันจะฟูฟ่องเอาไม่ย้ายดิเด้ออันนั้นแล้วอันนี้เด้อเสียอันเขาปักสามก่อน อันนี้
ไข่เจียวอีกแล้วนะ
ฮะ
ไข่เจียว
เอาไข่เจียวด้วยใช่ไหมลูก
จ้าจ้าเอาเส้นจานเอาห้วยหนักจานนั้นมาเลยเหรอแม่
ออฟ
อ๋อเหรอพอดีกับไม่ใช่ไม้เห็ดอันนั้นเดี๋ยวไข่เจียวก่อนนะจ๊ะ
เพื่ออะไรเนี่ย มันแดง
เออ เพราะว่าแม่ค้ากำลังเยอะไงเพราะ กินเครื่องดื่มมากอะ
กินเครื่องดื่ม
คนยังกิน2 โลน่ะบอก
น้ำยาขี้ก็คือแห้ง
ได้
เดี๋ยวเด้อสามแล้วละละ อุ้ยมันร้อนอ่ะ
วันนี้ร้อนมาก
อุ้ยแล้วบางเฮียแม่ย่อยปกๆเลย
เออต้องเปลี่ยนกระทะ
อันนี้ที่แม่นาทำใช่ไหมเนี่ย
ทอดปลาทู
คนละอย่างกัน
ก็ทอดไข่นะครับ
ถ้าทอดไข่ท่าน ถ้ากระทะไหม้เนี่ยมันชอบติดนะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ อุ้ยสวยจังเลยเนี่ย เดี๋ยวไข่เจียวไปทีหลังไม่ยังไม่เอาไปเสิร์ฟเลยไข่เจียวเอาใส่ที่นี่ ไข่เจียวเอาใส่จานใหม่ บ อยากกินดูอยู่ นั่งอยู่
แล้วได้กินดูอยู่
กินบ่อยจ้า
ฮะ เอาก็นั่งกินของจานแล้วเนาะ
เขาก็เป็นลูกค้าพิเศษนะมันบ้า
สบายตัวมาสร้างของจานกินตัวเนาะ
อยู่น้ำบกล้ากินดอก
มึงกล้ากินบ้ามาเนี่ย
บ้า
เออไอ้แต่ลูกชายกินเสีย
ยังไม่ได้นะ
เปิดไฟแรง
ไฟเป็นแรงเลย
มีเยอะไหมคะ โอเคค่ะ220เลยค่ะ
นี่ คืออะไร
เอากระซองเบิ่งไฟตัวเนาะ
ลีลา
แต่มันมีลีลาโลด
นี่
แม่ไม่ได้ลีลาบูดบึ้งดอกแม่ลีลา มันฟูดีนะเก่ง
ฟูเอาฟูก็ฟูอ่ะ
ฟูมากเห็นไหม เดี๋ยวต้องให้มันกรอบๆ
เออนี่
เขาบอกว่า บางทีน่ะ มันไม่สบโอกาสกันไงเพราะว่าหนึ่งน้ำมันมันน้อยบางทีก็กระทะมันเป็นกระทะใหม่มันก็ติด อันนี้มันไม่ติดนะคะ จะทำให้มันกรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะเอาพอแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว รวดเร็วเออ อาโชอาเชอาเชอาโช นั่นแหละ
รวยสวยมากนะคะ
อ่ะรวยสวยรวยสวย
รวยสวยที่สุดนะคะ
มา
มาแล้วค่ะไข่เจียวนะคะ เอาซอสพริกไหมเอาซอสพริกโรยไหม เดี๋ยวเอาขวดมาเลยเอาขวดมาเลยยา
ไปช่วย เอาขวดมาเลย เอาให้เป็นขวดเลยเหรอ
จ้า เอาให้เป็นขวดเลยนี่ไงซอสพริกนะคะ เอาเรียบร้อยแล้วดูแลต้นนั้นก่อนทีนี้ เอากลับบ้านเบิร์ดเป็นบอดี้สาม ตำมั่ว ตำมั่วนะคะ